สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในยุคต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ตอนที่ 89 หญิงคณิกานามหลิวลั่ว เมื่อรันเหยียนมาถึงวิหารด้านหน้า การเทศเริ่มขึ้นนานแล้ว วิหารด้านหน้าของอารามอิงเหมยไม่ใหญ่มาก ทั้งอารามมีคนอยู่เพียง70กว่าคน บนภูเขามีหมอกพลิ้วบางลอยละล่อง แม่ชีสวมชุดนักบวชนั่งขัดสมาธิที่วิหารด้านหน้า ตั้งใจฟังเจ้าอารามเทศ บรรยากาศเป็นมงคลสงบสุข เจ้าอารามท่าทางแก่ชราเป็นไม้ใกล้ฝั่ง หลับตาเทศพลางนับลูกประคำ รันเหยียนไม่ได้รบกวนผู้ใด หาเบาะทรงกลมนั่งคุกเข่าตรงแถวหลังสุด คล้ายเจ้าอารามรู้ว่ารันเหยียนมาจึงพยักหน้ามาทางเธอแต่ไกล รันเหยียนออกจะประหลาดใจ คิดว่าแม้เจ้าอารามไม่ลืมตากลับคล้ายมองเห็นเธอ จึงพยักหน้าตอบเจ้าอาราม น้ำเสียงแก่ชราของเจ้าอารามกล่าวคำแต่ละคำที่เข้าใจยาก รันเหยียนฟังจนงุนงง จับต้นชนปลายไม่ถูก พระสูตรไม่ใช่จะเข้าใจได้ง่าย คนทั่วไปผ่านการแปลอย่างเรียบง่าย ยังเข้าใจแค่ความหมายตามตัวอักษร แต่บางคำที่แฝงหลักธรรมลึกซึ้ง จะต้องทำความเข้าใจความในด้วย รันเหยียนไม่สนใจทำความเข้าใจพระสูตร กระทั่งคำในหลักธรรมคำสั่งสอน ยังมีบางคำที่รันเหยียนคิดว่าไม่มีตรรกะ ไม่มีมูลเอาซะเลย แต่เสียงสวดมนต์ทำให้จิตใจคนสงบได้ นี่เป็นเหตุผลที่เธอมาที่นี่ สิงเหนียงคุกเข่าข้างรันเหยียน ตั้งใจฟังอย่างจริงจัง พลันรู้สึกคล้ายมีคนแอบมองอยู่ตลอด จึงตะลึงไปครู่หนึ่งแล้วกวาดตามองทันที เห็นแม่ชีน้อยรีบเบือนหน้า รันเหยียนเองก็รู้สึก แต่ยังฟังเสียงแหบพร่าของเจ้าอารามอย่างสงบ ฟังท่านสวดมนต์ พลันนึกถึงเสียงระฆังและเสียงพระสวดมนต์ที่ได้ยินเมื่อเช้านี้ ในใจพลางคิดว่าหรือมีวัดอยู่บริเวณนี้ด้วย เพราะเจ้าอารามอายุมากขึ้นไม่อาจเหนื่อยมากเกินไป เวลาเทศจึงลดเหลือเพียง3 เค่อจากแต่ก่อน1ชั่วยาม นานๆครั้งอารมณ์ดีอาจเทศนานกว่าปกติเล็กน้อย ยามรันเหยียนมาถึงเจ้าอารามเทศไปครู่หนึ่งแล้ว จึงเทศอีกไม่นานก็เสร็จสิ้น แม่ชีต่างลุกขึ้นโค้งคำนับแล้วยืนส่งเจ้าอารามด้วยความเคารพรอให้เจ้าอารามจากไปแล้วทุกคนก็แยกย้ายไปจัดการธุระของตน แม่ชีหลายคนที่ไม่เคยเห็นรันเหยียนถูกดึงดูดด้วยหน้าตาเธอหยุดมองหลายคราคุณหนู เมื่อครู่มีแม่ชีน้อยคนหนึ่งจ้องคุณหนูอยู่ตลอด บ่าวจำได้ อาจารย์น้อยคนนั้นเป็นคนส่งอาหารมาหลายครั้งแล้วมองตรวจสอบในเรือนทุกครั้งแล้วมองตรวจสอบในเรือนทุกครั้ง จะมีธุระกับท่านหรือไม่เจ้าคะ สิงเหนียงลดเสียงกระซิบข้างหูรันเหยียน แม่ชีน้อยเพียงแอบมองรันเหยียนรู้ว่าหมู่นี้ชื่อเสียงของตนไม่ค่อยดีเป็นธรรมดาที่คนมากมายจะอยากรู้อยากเห็นหรือนึกรังเกียจ แต่เธอก็ระวังตัวอยู่ตลอดจึงเอ่ยกับสิงเหนียงคอยจับตาดูไปแล้วกัน รันเยียนกับสิงเหนียงกำลังจะเดินไปด้านหลังอารามกลับได้ยินความวุ่นวายคล้ายได้ยินแม่ชีเอ่ยเสียงเบา มีผู้มาสักการะรีบไปเตรียมการเร็ว รันเหยียนยิ้มอารามอิงเหมยตกอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมการมีผู้มาสักการะถึงกับทำให้แตกตื่นกันเช่นนี้ สองคนหันกายเดินไปเพียงระยะหนึ่งยังไม่ทันอ้อมผ่านวิหารหลักก็ได้ยินเสียงอ่อนหวานคุณหนูรัน17เสียงนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมาจากบันไดด้านหน้าวิหารรันเหยียนมองตามเสียงไปเห็นสตรีสวยเตะตาสวมชุดหรูฉินผ้าโปร่งสีเขียวอมเหลืองราวก้านดอกบัวยืนตระหง่านแต่นางงดงามแบบฉูดฉาดบุคลิกท่าทางอยู่กึ่งกลางระหว่างภรรยาสาวกับสาวน้อยเทียบไม่ได้กับความงามจำพวกดอกบัวหรือใบบัวเลย รันเหยียนรู้สึกคุ้นตาสตรีนางนี้แต่คิดไม่ออกว่าเคยพบที่ใดจึงอดถามไม่ได้ ขออภัยหากข้าจำผิด แม่นางคือ สตรียิ้มกับแม่ชีน้อยข้างกายอย่างมีมารยาท ข้าบังเอิญพบสหายเก่าอยากสนทนาสักครู่อาจารย์น้อยโปรดรอประเดี๋ยว แม่ชีน้อยโค้งคำนับเอ่ยประโยคหนึ่ง โยมตามสบายแล้วเดินเข้าไปภายในวิหารก่อน สตรีมองส่งแม่ชีน้อยจนเดินไปไกลแล้วยิ้มพราวเสน่ห์มาทางรันเหยียน คุณหนู17เป็นผู้สูงศักดิ์ที่ลืมง่ายเป็นเรื่องธรรมดาที่จะจำข้าไม่ได้ ข้าชื่อหลิวลั่วที่มาวันนี้เพียงเพื่อจะถ่ายทอดคำพูด หลิวลั่วยิ้มเช่นนี้เผยท่าทีของสตรีกร้านโลกอยู่หลายส่วน รันเหยียนนึกออกทันทีนางคือหญิงคณิกาที่ให้อาหารปลาในศาลาในหอไฉชิ่ววันนั้นจึงเอ่ยว่า แม่นางหลิวลั่วเชิญว่ามาได้ เรื่องแรก ท่านแม่ส่งข้ามาขอบคุณคุณหนู คุณหนูมาฝึกตนในอารามแม่ชี หากลือออกไปว่ามีความสัมพันธ์กับหญิงคณิกาเช่นพวกเรา คงจะไม่เป็นผลดีต่อชื่อเสียงคุณหนู ท่านแม่จึงไม่สะดวกพาพี่น้องคนอื่นมาขอบคุณ หลิวลั่วพูดไปพลางเดินลงบันไดมาทางหรันเหยียน แต่ละก้าวพราวเสน่ห์เมื่อยืนใกล้เธอจึงชะโงกมาเล็กน้อย เอ่ยเสียงเบาว่า อีกเรื่องหนึ่งมีคนขอร้องให้คุณหนูช่วยชีวิต สิงเหนียงขมวดคิ้ว คิดว่ายามนี้คุณหนูยังแทบเอาตัวไม่รอด ยังจะให้เธอไปช่วยชีวิตคนอื่นอีกมิใช่เป็นการจงใจเพิ่มปัญหาให้หรือ แม้นางจะไม่พอใจแต่กลับอดกลั้นไว้ไม่เอ่ยคำ เพียงหลุบตาเงียบๆฟังหลิวลั่วพูด คนผู้นี้ถูกขังอยู่ในห้องมืด กินดื่มถ่ายอยู่ภายใน มีหญิงชราผู้หนึ่งคอยเฝ้าเช้าเย็น มีปากแต่พูดไม่ได้ กระทั่งเพื่อปิดบังว่าตนเองรู้หนังสือ แม้แต่หนังสือยังไม่กล้าดู สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันมีเพียงสิ่งเดียว คือการแหงนมองท้องฟ้าแคบๆ หลิวลั่วพูดไปอดตัวสั่นไม่ได้ นั่นใช่ชีวิตที่มนุษย์ควรเป็นหรือ คิ้วรันเหยียนค่อยๆขมวดมุ่น ในที่สุดสิงเหนียงอดไม่ได้ จึงเอ่ยว่า แม่นาง เรื่องเช่นนี้ท่านน่าจะไปหาทางการดีกว่า คุณหนูเราเพียงรู้วิชาแพทย์บ้าง เคยชันสูตร2 ศพก็เท่านั้น เรื่องช่วยคนเช่นนี้คุณหนูเราคงทำไม่ได้ จะช่วยนางหรือไม่สำหรับพวกท่านก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ ข้าเพียงแต่มาถ่ายทอดคำพูดด้วยความหวังดี หลิวลั่วหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อ ยัดใส่มือรันเหยียน นี่คือที่อยู่ เรื่องอื่นข้าไม่ยุ่ง รันเหยียนคลี่กระดาษมองแวบหนึ่งแล้วถาม คนผู้นั้นไม่ได้แสดงฐานะหรือ กล่าวว่ามีเวลาไม่มากจึงยังไม่ทันได้พูด หลิวลั่วถอนใจคราหนึ่ง โค้งเล็กน้อยมาทางรันเหยียน ในเมื่อถ่ายทอดคำพูดแล้ว หลิวลั่วขอตัว รบกวนแล้ว รันเหยียนกำกระดาษแน่น ยามนี้สิงเหนียงก็ขบคิด แต่ยังคิดไม่ตก จึงเอ่ยอย่างสงสัย คุณหนูรู้ว่าเป็นใครหรือ คิดจะไปช่วยนางหรือเจ้าคะ กลับไปแล้วค่อยว่ากัน รันเหยียนข่มใจที่เต้นแรง เอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคง สิงเหนียงพยักหน้าแล้วกลับไปยังเรือนพักชั่วคราวพร้อมรันเหยียน หวันวี่และเสี่ยวมานวางโต๊ะเตี้ยที่ระเบียง สองคนทำตนเองเปื้อนเหมือนลูกแมว คนหนึ่งทำแก้มปอง คนหนึ่งขมวดคิ้ว จ้องตำราเล่มหนาตรงหน้า เอ่ยอย่างกลัดกลุ้มใจ พี่หวันวี่ นี่คือตัวอะไร หวันวี่หันหน้ามา ครู่ใหญ่จ้องอยู่นาน ตัวโกที่มาจากคำว่าโกฉีจือกระมัง พี่หวันวี่เยี่ยมไปเลย เซียวหม่านอุทาน แววตาเปี่ยมความเลื่อมใส หวันวี่ถลึงตา มองภาพเดาอักษรเข้าใจหรือไม่ ภาพนี้เห็นได้ชัดว่าวาดโกฉือจี สิงเหนียงฟังอยู่ครู่ใหญ่ จึงหัวเราะพรวดแล้วเดินเข้ามาหยิบตำราขึ้นดู เป็นโกฉือจีจริงๆ เจ้านี่เป็นคนฉลาด เพียงแต่ไม่ขยัน รันเหยียนกลับไม่มีแก่จิตแก่ใจฟังพวกนางสนทนา ข่าวลือในเมืองลือเพียงเรื่องวิชาแพทย์และการชันสูตรศพของเธอ หากมีคนมาหาเธอเพื่อให้ชันสูตรศพหรือรักษาโรคยังพอเข้าใจได้ แต่คนถูกขังไหนเลยจะมาหาเธอได้ ไม่มีเหตุผล นอกจาก คนผู้นี้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเธอ รันเยียนกำกระดาษในมือแน่น ในใจสับสนปั่นป่วนอยู่นาน ยากจะสงบลงได้ คนที่รอให้เธอช่วย ใช่เกอหลันหรือไม่ นอกจากเกอหลัน ตอนนี้รันเยียนมิอาจนึกถึงคนอื่น และในความฝัน เธอไม่ได้เห็นว่าเกอหลันตายแล้ว หรือว่านางโชคดีรอดชีวิต เมื่อมีการคาดเดาเช่นนี้ ใจรันเยียนสับสนวุ่นวาย เธอไม่ใช่คนถนัดเสแสร้ง หากเป็นเกอหลันจริง สตรีที่เฉลียวฉลาดเช่นนั้น กลัวว่าแค่มองแวบเดียวก็รู้แล้วว่ารันเยียนคนนี้ไม่ใช่รันเยียนคนเดิม เมื่อถึงเวลานั้น ตนเองจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร เกอหลันจะรับได้หรือไม่ เพราะคุณหนูที่นางปกป้องมาตลอดวิญญาณสับเปลี่ยนนานแล้ว ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ